เพื่อนๆ สามารถช้อปปิ้งที่หน้าสาขา Hoop Station ได้เลยนะคะ จะได้ดูสินค้าจริงๆ กันด้วยค่ะ ที่สาขาสยาม Discovery M Sphere แล้วก็ Central Westgate ค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกสามารถช็อปออนไลน์ได้เลยค่ะ www.hoopstationth.com และโค้ดส่วนลดในเดือนนี้ 23HWXR ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวไม่ได้ก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ มีการแข่งขันทั้งหมด 12 คู่เรียกว่าแข่งกันแทบจะครบทั้งลีกเลย แต่ว่าวันนี้ค่ะเพื่อนๆมีแค่ 2 คู่จะว่าเบาก็ไม่เบานะคะมิเน่เพราะว่าเป็น 2 คู่ที่แฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยหัวใจทำงานหนักมากยังไม่พอกล่องเสียงก็ทำงานหนักมากๆด้วยค่ะ มีคู่ไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับฟังกันนะคะ เริ่มกันที่คู่แรกก่อนเลยค่ะ เป็นการ rematch NBA Finals นะคะ Indiana Pacers เปิดบ้านรับการไปเยือน OKC Thunder ค่ะ
OKC Thunder ในเกมวันนี้นะครับพวกเขาขาดผู้เล่นตัวหลักหลายคนไม่ว่าจะเป็นเคสันวอลเลสที่ลงมาเป็นตัวจริงในเกมแรกของฤดูกาลเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่เข่านะครับเจดับตัวหลักอีกคนหนึ่งเจเลนวิลเลียมนะครับก็ยังคงพักฟื้นจากการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่ข้อมือตั้งแต่ในช่วงปิดฤดูกาลและยังมีไอเซโจนี่ก็เจ็บเข่าเช่นเดียวกันอเล็กซ์คารูโซครับก็เข้าสู่ concussion protocol จากเกมแรกที่ผ่านมามีการหัวกระแทกทางทีมก็เลยให้ aaron วิกกินนะครับลงมาเป็นตัวจริงแทนในขณะที่ทางเพเซอร์สก็แน่นอนครับไม่มีไทริสแฮร์ริเบอร์ตันที่ยังคงพักฟื้นจากการผ่าตัดเอ็นร้อยหวายที่เท้าฉีกและก็ไม่มี TJ McConnell นะครับเนื่องจากเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและแน่นอนไม่มีไมล์สเทอร์เนอร์ที่เทรดไปอยู่กับมิลวอกกี้บัคส์พวกเขาก็ใช้เบเนดิกแมททูรินกับไอเซ่แจ็กสันลงมาเป็นตัวจริงนะครับทั้ง 2 ทีมต่อสู้กันได้ดีมากๆเลยแล้วเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเพเซอร์สที่ไม่มีไทริสแฮร์ริเบอร์ตันเขาเปิดไฟเขียวให้กับเบเนดิกแมททูรินที่ขึ้นมามีบทบาทในการเล่นเกมบุกแบบเต็มตัวเชื่อเหลือเกินว่าในฤดูกาลที่เหลืออยู่ก็น่าจะเป็นทรงแบบนี้แหละครับและเขาก็ทำได้ดีมากๆนะครับวันนี้กดไปถึง 36 แต้ม 11 รีบาวด์ยิง 3 คะแนนไปถึง 3 ลูกลุยเก็บฟาวล์ได้ยิงลูกโทษ 17 ครั้งลงไปถึง 15 ลูกนี่ถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในเกมนัดเปิดฤดูกาลของเพเซอร์สตั้งแต่ในยุคของเจเลนโรสที่เคยทำไว้ได้พาสคาลเซียคัมยังคงแซบสมฉายา Spicy P นะครับวันนี้ 32 แต้ม 15 รีบาวด์ด้วยผลงานของทั้งสองคนนะครับก็เลยกลายเป็นคู่หูคู่แรกในประวัติศาสตร์ของทีมที่มีเกมระดับอย่างน้อย 30 แต้มกับ 10 รีบาวด์ในเกมนัดเปิดฤดูกาลแบบนี้ได้และถือว่าเป็นคู่ที่ 4 ใน NBA นะครับต่อจากเอลจินเบลเลอร์กับเจอร์รี่เวสต์ของ LA Lakers ที่ทำไว้ในปี 1961 ต่อจากแอนโทนีเดวิสและก็มิโรทิชนะครับจากปี 2018 ของ New Orleans Pelicans และก็แอนโทนีเดวิสกับเลบรอนเจมส์อีกครั้งหนึ่งในปี 2021 ก่อนจะมาเป็นคู่นี้แหละครับ
ปัญหาของเพเซอร์ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เล่นไปสักพักเดียวเองค่ะ แอนดรูว์เนมหาก็มีอาการเจ็บที่ไหล่ซ้ายนะคะ เล่นไปได้แค่ 17 นาทีเท่านั้นเองค่ะ แต่ที่ตุนชอบมากๆก็คือความใจสู้ของผู้เล่นทุกคนในเพเซอร์ สู้แบบไม่ถอยจริงๆนะคะ โดยเฉพาะทัพสำรองค่ะ อย่างโอบีท็อปปินค่ะ จาเรสวอลเกอร์ แล้วก็เบนเชปเพิร์ดทั้ง 3 คนทำแต้มรวมกันได้ถึง 48 แต้มเลยค่ะ
ใช่เลยครับทุกคนนะครับของ Pacers ที่ลงสนามทำการแข่งขันในเกมวันนี้เนี่ยต่อสู้กับ OKC ได้ดีมากๆเลย ยิงลูกยากๆหลายต่อหลายครั้งก็ลงหมด โดยเฉพาะเบเนดิกแมททูรินนะครับรวมไปถึงตัวของพาสคาลเซียคัมด้วย แต่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ OKC Thunder เขาแสดงให้พวกเราได้เห็นว่าทำไมก็ถึงเป็นแชมป์แม้ว่าผู้เล่นตัวหลักหลายคนของทีมจะไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันก็ตาม แต่มักจะมีคนอื่นๆที่เหลืออยู่นะครับก้าวขึ้นมาเสริมผู้เล่นตัวจริงตัวหลักให้กับทางทีมได้ตลอดเลยไอเซฮาร์เทนสไตน์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนครับยังคงเก็บ rebound ของตัวเองได้แบบรัวๆเลยวันนี้ทำไป 14 rebound กับ 5 แต้ม ช่วยทีมเยอะมากนะครับเชตโฮมเกรนในเกมวันนี้ยิงวงนอกไม่ดีเลยครับ และการยิง field goal ในภาพรวมก็ไม่ได้ร้อนแรงนะครับ แต่เขาก็ช่วยกับทีมไม่หายไปไหนครับ ช่วยป้องกันช่วย rebound แล้วก็ช่วยเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษ วันนี้ก็ทำไป 15 แต้ม 12 rebound นะครับ เป็น double double ในขณะที่ลูดอนนะครับยังคงเล่นเกมรับสมก็เป็นระดับ All Defensive Team นะครับ วันนี้สลับตามใส่เบเนดิกแมททูรินบ้าง ตามพาสคาลเซียคัมบ้างทำให้ทั้งสองคนเล่นยากที่สุดเท่าที่ตัวของเขาจะทำได้ วงนอกวันนี้หลายๆ คนไม่ทำงานไม่เป็นไรครับ ได้ aaron วิกกินส์ครับที่ลงมาเป็นตัวจริงในวันนี้ทำแต้มเสริมให้กับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ได้ดีมากๆ วันนี้ก็ทำไป 23 แต้มนะครับยิงดีทั้ง 2 และก็ 3 คะแนน แต้มจากทัพสำรองที่บอกว่าเป็นรองทางเพเซอร์วันนี้จะต้องเป็นรองหนักกว่านั้นอีกนะครับถ้าเกิดขาด AJ Mitchell ที่วันนี้มีเกมแห่งชีวิตครับก็ทำไปถึง 26 แต้ม 3 rebound กับ 4 แอสซิสต์หลายต่อหลายจังหวะเนี่ยตัดเข้ามารับบอลแล้วก็ทำแต้มเล่นเกมสวนกลับเร็วเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตของตัวเขาด้วย และมันไม่ใช่แค่เกมแห่งชีวิตของ AJ Mitchell คนเดียวนะครับถ้าเกิดมีเกมแห่งชีวิตของ AJ Mitchell คนเดียววันนี้ OKC อาจจะไม่รอด ถ้าเกิดขาดเกมแห่งชีวิตของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ MVP ในปัจจุบันเนี่ยแหละครับวันนี้ OKC สงสัยจะแย่ เพราะว่าเชเนี่ยทำทุกอย่างให้กับทางทีมนะครับแสดงให้พวกเรายังเห็นว่าเขาต้องการที่จะคว้า MVP สมัยที่ 2 ติดต่อกันเหมือนกันนะไม่ได้ท้อไม่ได้ถอยเลย ไม่ว่าจะเป็นระยะกลาง 3 คะแนนลุยเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษเป็นว่าเล่นหรือว่าจะเป็นการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนช่วยทีม rebound ช่วยทีมเล่นเกมรับ ทุกอย่างวันนี้เชทำให้กับทางทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับเขากดไปถึง 55 แต้ม อันนี้ถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นการทำระดับ 50 แต้มครั้งที่ 5 ในชีวิต เทียบเท่ากับรัสเซลเวสต์บรูกนะครับสองคนนี้ถือว่าเป็นคนที่ทำระดับ 50 แต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ OKC Thunder เชื่อเหลือเกินว่าอีกไม่นานนะครับเชจะขึ้นมายืนหนึ่งแต่เพียงผู้เดียวครองความยิ่งใหญ่ของ OKC Thunder วันนี้ตัวของเขาได้ฟาวล์รัวๆเลยนะครับถึง 26 ครั้ง แล้วก็ยิงลูกโทษลงไปถึง 23 ลูก แต่ดันมาพลาดลูกสำคัญอีกแล้ว ไม่อย่างนั้นอาจจะไม่ต้องลุ้นในช่วงต่อเวลา ทั้ง 2 ทีมสู้กันดีมากๆนะครับ ต้องยื้อไปจนถึงช่วง double OT ไม่มีทีมไหนทำแต้มห่างกันเกิน
ค่ะ
7 แต้มเลยนะครับ วันนี้ฟาวล์กันเยอะมากๆระดับ 70 ครั้ง แต่ในท้ายที่สุดก็เป็น OKC Thunder ครับที่โชว์ความเหนียว และก็เอาชนะไปได้ 141-135 เหนื่อยมากๆนะครับ โดยเฉพาะเช มีอยู่จังหวะหนึ่งท้ายเกมเนี่ยเขาโดนฟาวล์แล้วลงไปนอน แฮกแฮกแฮกหายใจแบบ
เชียร์ไม่อยากลุกเลยอะ
ไม่อยากจะลุกเลยเพราะว่าเหนื่อยจริงๆครับ
จริงค่ะ และด้วยผลงานในวันนี้นะคะทำให้ OKC Thunder เป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของ NBA เลยค่ะ ที่ต้องแข่งขัน Double OT นะคะ ใน 2 เกมแรกของฤดูกาลค่ะ คู่นี้นะคะ แข่งกันไป 3 ชั่วโมงกว่าๆเชเหนื่อยแฮกๆนี่คือไม่แปลกเลยจริงๆค่ะ หลังจากจบเกมนะคะโค้ชริกคาไลค่ะ ก็บอกค่ะว่าเขาผิดหวังที่แพ้ในเกมนี้ แต่ว่าภูมิใจในความต่อสู้ของลูกทีมเขาทุกคนเลยค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันที่เกมต่อไปค่ะมิเน่ ตูนอยากจะบอกว่าเกมต่อไปนี่นะ ถ้าใครพลาดเนี่ยจะบอกว่าพลาดมากๆเลยจริงมันเป็นอะไรที่มันสุดๆเลยค่ะเดนเวอร์นักเก็ตส์นะคะที่แข่งเกมแรกของฤดูกาลค่ะ
จริงครับ
ไปเยือน Golden State Warriors ค่ะ
เราเห็นเกมนัดเปิดฤดูกาลที่ต่อ Double OT นะครับระหว่าง Rockets กับ OKC Thunder ว่าสนุกแล้วนะ
อ่าฮะ
ในเกมวันนี้คู่นี้เนี่ยยิ่งสนุกกว่าคู่วันนั้นอีก Golden State Warriors ยังคงใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกชุดเดิมนะครับ มีเดรมอนกรีนยืนมาเป็นเซนเตอร์ ยังคงใช้อัลฮอร์เฟิร์ดเป็นเซนเตอร์สำรองอยู่ ในขณะที่ Denver Nuggets ก็มาในโฉมใหม่นะครับ มีแคมจอห์นสันและก็ทัพเสริมอย่างเต็มไปหมดเลย เริ่มเกมมาเราจะเห็นความไหลลื่นของ Golden State Warriors สวยงามมากๆนะแป๊บเดียวนำไป 10-0 แต่หลังจากนั้น Denver Nuggets ตั้งหลักได้ครับ run คืน 12-0 และหลังจากนั้น Denver Nuggets ก็ครองเกมครองโมเมนตัมได้ดีกว่าเป็นฝ่ายนำซะส่วนมากของเกม nikola jokic นักกีฬาที่แม้แต่กระทั่งสตีฟเคอร์หัวหน้าโค้ชของ Golden State Warriors ยังชื่นชมยกย่องนะครับ ว่าในปัจจุบันตอนนี้ nikola jokic คือนักกีฬาที่ดีที่สุดในจักรวาล ใช้คำว่าจักรวาลเลยนะใน universe เลยนะ วันนี้ยิงไม่ค่อยดี
ค่ะ
nikola jokic ยิงโดยเฉพาะ 3 คะแนนวงนอกไม่ดีเลยครับ พยายามยิงไป 13 ครั้งลงไปเพียงแค่ 2 ลูกเท่านั้นเอง แต่ภาพรวมในเกมวันนี้nikola jokic ก็สามารถจัด triple double ได้ตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลเลย 21 แต้ม 13 rebound 10 แอสซิสต์นะครับนี่ถือว่าเป็น triple double ครั้งที่ 4 ในชีวิตการเล่นเกมเปิดฤดูกาลของตัวเขา เทียบเท่ากับออสการ์โรเบิร์ตสันนะครับ ทั้ง 2 คนถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA สำหรับเกมแรกในฤดูกาลและสามารถทำ triple double ได้ แคมจอห์นสันกับเกมแรกในยูนิฟอร์มของเดนเวอร์นักเก็ตส์วันนี้ผลงานไม่ค่อยดีครับ ไม่ค่อยน่าประทับใจ ภาพรวมทำไป 5 แต้ม 3 rebound 2 แอสซิสต์การยิง field goal อยู่ที่ 25% 3 คะแนนก็ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง จินตนาการดูสมมุติว่าถ้าเกิดวันนี้ไม่ใช่แคมจอห์นสันแต่เป็น
อือฮึ
MPJ สงสัยจะโดนแฟนๆเดนเวอร์นักเก็ตส์ด่าแหลกเลย แต่ตอนนี้ยังให้เวลาอยู่ ให้เวลากับแคมจอห์นสันเพราะว่าเขาคิดว่าแคมจอห์นสันเนี่ยน่าจะดีกว่า
ค่ะ
MPJ ในระยะยาวเราต้องมาติดตามกันต่อ คริสเตียนบราวน์ในเกมวันนี้เกมบุกอาจจะไม่ค่อยร้อนแรงนะครับ เพราะว่าต้องปวดหัวต้องตาม Stephen curry เน้นเกมรับช่วยทีมไป จามาลเมอรี่ปกติเกมเปิดฤดูกาลแบบนี้ค่าเฉลี่ยในการเล่นของตัวเขาอยู่ที่ 10 แต้มนิดๆ
อือฮึ
10.2 10.5 แต้มประมาณนี้ แต่ในเกมวันนี้ถือว่าจามาลเมอรี่ออกตัวฤดูกาลของตัวเองได้ดีมากๆนะครับทำไป 25 แต้มกับ 10 แอสซิสต์เป็น double double ตั้งแต่เปิดฤดูกาลช่วยทีมได้ดีมากๆนะครับสำหรับจามาลเมอรี่การยิง 3 คะแนนวงนอกของเดนเวอร์นักเก็ตส์ในเกมวันนี้อาจจะพังถ้าเกิดขาด aaron กอร์ดอนที่ตอนนี้โอ้โหแม่นเหลือเกินในเกมวันนี้ไม่รู้จะยิงอะไรขนาดนั้น เฉพาะในช่วงครึ่งแรกทำไป 25 แต้ม ยิง 3 คะแนน 7 ลูกไม่พลาดเลยสักลูกเดียว จบเกมในวันนี้ทำไปถึง 50 แต้ม เป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตด้วยการยิง 3 คะแนนลงไป 10 ลูก 3 คะแนน 10 ลูกก็เป็นการยิง 3 ที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของ aaron กอร์ดอนด้วย
aaron กอร์ดอนนี่ยิงซะจนแฟนๆ Warriors ท้อเลยนะคะและด้วยผลงานในวันนี้ค่ะทำให้เขากลายเป็นคนที่
จริงครับ
6 ในประวัติศาสตร์ที่ทำอย่างน้อย 50 แต้มได้ในเกมเปิดฤดูกาลนะคะ และก็ทำลายสถิติของ Alex English ค่ะ ที่ทำเอาไว้ 47 แต้มมากที่สุดของ Denver Nuggets ในปี 1985 ในเกมนัดเปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยค่ะ และก็ทำให้วันนี้ค่ะเป็นครั้งที่ 14 ในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่มีนักกีฬาถึง 2 คนนะคะ สามารถทำแต้มระดับ 50 แต้มได้ในวันเดียวกันค่ะ นั่นก็คือ shai แล้วก็ aaron กอร์ดอนค่ะ
Golden State Warriors นะครับที่ตามซะส่วนมากของเกมไม่ยอมง่ายๆอย่างแน่นอนครับจิมมี่บัตเลอร์กับเดรมอนกรีนยังคงช่วยทีมได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับการทำแต้มการช่วยทีม rebound การสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มทั้ง2คนสลับหมุนเวียนช่วยกันถือบอลช่วยกันสร้าง play และไหนจะมีการเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษรวมถึงการยิง3คะแนนด้วยนะครับโดยเฉพาะจิมมี่บัตเลอร์ช่วงท้ายเกมยิง3คะแนนทีเด็ดให้กับทางทีมโจนาธานคูมิงกาในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่2ที่ทำได้ดี2เกมแล้วนั้นในฤดูกาลถ้าเกิดยังคงทำได้แบบนี้เนี่ยแฟนๆ
อืม
Warrior นี่คิดหนักเลยนะถ้าเกิดจะมีการเทรดเกิดขึ้นวันนี้เขาอาจจะยิง3คะแนนไม่ดีครับแต่ช่วยทีมตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการไหลการเล่นเกมสวนกลับเร็วการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนจังหวะที่ควรจะส่งคราวนี้เราก็เห็นโจนาธานคูมิงกาส่งจังหวะที่ช่วยป้องกันทำได้ดีมากๆครับขยันและก็ตั้งใจจริงๆแบรนดอนโพเชมสกี้แม้ว่าจะยังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับแต่ก็อยู่ในทรงเกมของตัวเองช่วยยิง3คะแนนตามจังหวะช่วยดักฟาวล์เกมบุกนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ตัวของเขาถนัดมากๆเลยทัพสำรองวันนี้บัดดี้ฮิลอาจจะไม่ได้กลายร่างเป็นบัดดี้ฮิลเพราะว่ายิง3คะแนนอาจจะหมดไปแล้วตั้งแต่เกมที่เจอกับ
ค่ะ อือฮึ
lakers วันนี้ลงไปเพียงแค่ลูกเดียวแต่ก็มีจังหวะสอดทำแต้มของตัวเองต่อไปตามจังหวะของตัวเองนะครับเช่นเดียวกับ
อืม
GP2 วันนี้ GP2 ก็สอดจังหวะตัดเข้ามาช่วย follow tip in ลงไปอันนี้คือสิ่งที่ GP2 ก็ทำได้ลงตัวกับ
อะฮะ
Golden State Warrior มาโดยตลอดแต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยเพื่อนๆทุกคนก็คิดไม่ต่างกันโดยเฉพาะแฟนๆ Golden State Warrior ข้อดีของการได้อัลฮอร์ฟอร์ดมาวันนี้เราจะเห็นเลยว่าการยิง3คะแนนของอัลฮอร์ฟอร์ดเนี่ยเฉียบคมมากแม้ว่าจะอายุเยอะแต่ยิงไป3ลูกระดับ
อืม
75% ช่วยทีมทำแต้มในจังหวะที่ต้องการมากๆนะครับ13 แต้ม 3 rebound ครับการเล่นของอัลฮอร์ฟอร์ดเนี่ยดูไหลลื่นดูลงตัวกับ
อือฮึ
Golden State Warriors ราวกับว่าอยู่กับทีมมานานแสนนานอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมทุกคนของ Golden State Warriors ต่างก็ชื่นชมการมาของอัลฮอร์ฟอร์ดการเล่นของอัลฮอร์ฟอร์ดว่าฉลาดว่ามี
อือฮึ
IQ ที่สูงเหลือเกินและอีกหนึ่งคนที่น่าชื่นชมมากๆนะครับได้รับความไว้วางใจจากสตีฟเคอร์มากขึ้นแบบทันตาเห็นเลยนั่นคือ
ค่ะ
rookie draft รอบ 2 อันดับที่ 56 วิลริชาร์ด ค่อยๆแสดงความเป็น two way player นะครับโดดเด่นทั้งเกมรุกช่วยทั้งเกมรับวันนี้กล้าเล่นอีกครั้งหนึ่งมีการทั้งลุยทั้งช่วยทำแต้มนะครับเล่นเกมรับช่วยทีม rebound สร้างจังหวะให้กับเพื่อนให้กับรุ่นพี่ทำแต้มถ้าเกิดยังคงทำได้แบบนี้นะครับมันจะเป็นอะไรที่มีค่าให้กับทางทีมต่อไปเหลือเกินวันนี้ทำไป 6 แต้ม 5 rebound กับ 3 assist แต่ทั้งหมดทั้งปวงครับ Golden State Warriors จะไม่สามารถชนะได้เลยถ้าเกิดในเกมวันนี้ขาดแบทแมนของทีมอย่าง Stephen Curry
สุดยอดจริงๆนะคะสเต็ปวันนี้
ใช่ครับตอนแรกเปิดเกมมาเนี่ยเขายิง3คะแนนเร็วมากเลยนะลูกแรกแป๊บเดียวมาแล้ว3คะแนนแต่หลังจากนั้นเนี่ยหายเงียบไปเลยยิงยังไงก็ยิงไม่ลงครับจนกระทั่งเข้าสู่ครึ่งหลังนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
quarter สุดท้ายครับกดแต้มของตัวเองรัวๆเลยช่วงท้ายเกมเนี่ยยิง3คะแนนแรกกับ aaron กอร์ดอนสนุกมากๆใครที่ไม่ได้ดูไปย้อนดูหูแลกกันมันเฮกันบ้านแตกเกรงใจบ้านข้างๆเลยวันนี้
สุดจริงอ่ะ
โดยเฉพาะลูกตีเสมอ 120 กับ 120 อ่ะลูกนั้นเนี่ยโอ้โหเฮกันลั่นเลยนะมีเต้นด้วยสเตปนี่คือสะใจแฟนๆในสนามนี่คงเฮกันลั่นสนามแตกจริงๆเรียกว่ายิงจังหวะไกลกว่าจังหวะที่ยิงใส่เกฟวินเซนต์เกม LA Lakers ที่ซ้ำไป ถ้าเกิดลูกนั้นไม่ลงเนี่ย
อ่าฮะ
Golden State Warriors อาจจะแพ้ไปแล้วก็ได้นะฮะไม่ต้องไปลุ้นกันช่วงต่อเวลาอาจจะแพ้ไปเลย ช่วง quarter ที่4เนี่ยกดคนเดียว 22 แต้มนะครับแต้มจากในช่วงครึ่งหลังไปจนถึงช่วงต่อเวลาเนี่ยทำคนเดียว 35 แต้มจบเกมในวันนี้สเตปทำไป 42 แต้ม 6 rebound 7 assist ขโมยอีก 3 ครั้ง ยิง 3 คะแนนไป 6 ลูก หลังจากที่นักกีฬาผ่านอายุ 30 ปีไปแล้วนะครับสเตปถือว่าเป็นนักกีฬาอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำอย่างน้อยได้ 40 แต้ม เป็นเกมที่ 42 นะครับในเกมวันนี้เป็นรองใคร เป็นรองเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือไมเคิลจอร์แดนไมเคิลจอร์แดนทำเอาไว้ 44 เกม
อืม
ขาดอีก 2 เกมเท่านั้น เดี๋ยวเรามาติดตามมาลุ้นไปด้วยกันว่าสเตปจะสามารถทำลายสถิติของ MJ ได้หรือเปล่าเชื่อว่ามีโอกาสนะ เพราะว่าร่างกายตอนนี้นี่คือสุดมากๆอ่ะ
นี่คือฤดูกาลที่17จริงๆใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ คือเราเห็นเลยว่าสภาพร่างกายของสเตปนี่คือ
โอ้
peak มากๆนะครับ ไม่มีแฮกแฮกให้เหนื่อยเลยมีแต่ความคึก มีแต่โฟกัส มีแต่ความ lock in ช่วงต่อเวลาเนี่ยมาได้ 3 คะแนนทีเด็ดของจิมมี่บัตเลอร์จริงๆนะครับ ลูกนั้นเนี่ยสเตปทำท่า night ๆให้เลย เพราะว่าเป็นลูกทีเด็ดจริงๆ และสุดท้าย Golden State Warriors เอาชนะไปได้อย่างสุดมันเหลือเกิน 137 ต่อ 131 ชนะ 2 เกมติดแล้วครับ
จะบอกว่าเห็นกล้ามเนื้อที่แขนสเตฟนะคะแอมิเน่แล้วอิจฉาแอมิเน่จริงๆค่ะเป็นกล้ามเนื้อที่แบบแอมิเน่สัมผัสมาแล้วอ่ะ
โหจับไปทั่วเลย
<laughs> แล้วจะบอกว่าเกมวันนี้ค่ะตามข่าวก็บอกว่าสเตฟอย่างที่แอมิเน่บอก lock in จริงๆในช่วงต่อเวลานะคะสเตฟนั่งอยู่ที่ bench ค่ะแล้วก็เอาผ้าคลุมหัวแล้วก็แบบคึกกับตัวเองกรี๊ดกับตัวเองเลยอะค่ะสตีฟเคอร์ได้บอกหลังเกมเลยนะคะว่า
ใช่
line-up ในช่วงปิดเกมที่เขาใช้ค่ะเรียกว่า jumbo lineup เลยนะคะใช้ทั้งคูมิงกาค่ะเดรมอนกรีนอัลฮอฟเฟิร์ดร่วมกับสเตฟแล้วก็จิมมี่บัตเลอร์ค่ะเขาบอกว่าต้องให้เครดิตกับผู้ช่วยโค้ชจริงๆนะคะที่แนะนำให้ใช้ line-up นี้แล้วมันก็ work จริงๆค่ะเกมนี้ Warriors ก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้ในส่วนของสเตฟค่ะเมื่อถูกถามถึงผลงานของ Aaron กอร์ดอนนะคะที่ทำไปถึง 50 แต้มยิง 3 คะแนนไปอีก 10 ลูกเรียกว่าเป็นผลงานที่เหลือเชื่อมากๆสเตฟบอกว่าในช่วงปิดฤดูกาลนะคะไม่ว่า Aaron กอร์ดอนจะซ้อมแบบไหนมาก็แล้วแต่เรียกว่าการซ้อมของ Aaron กอร์ดอนนี่คือ work มากๆเลยค่ะ
เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเนี่ยนั่งวันนี้นั่ง take note อยู่นะ นี่เราผ่านฤดูกาลมาเพียงแค่ 3 วันเท่านั้นนะ จดมาเนี่ยมีความมันแบบเหลือเชื่อนะ เราเห็น double overtime 2 เกมละ
ค่ะ อ่าฮะ
จาก OKC Thunder เราเห็นฟอร์มของเอเลียนเซาหลินของเวมบี้ทำไป 40 แต้ม 15 rebound กับ 3 บล็อก
อืม
เราเห็นเกมระดับ 50 แต้มในวันเดียวกันจากเช แล้วก็ Aaron กอร์ดอน เราเห็นการทำระดับ 40 แต้มของลูก้าของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดของ Stephen Curry ในเกมวันนี้ คือทุกอย่างมันมาเยอะมาก ๆ เลยเพียงแค่ 3 วันยังไม่พอ nikola jokic ยังทำ triple double ด้วย และไหนจะมี VJ Edgecombe rookie ทีเด็ดที่ทำแต้มเปิดตัวมากที่สุดตั้งแต่ในยุคของวิลแชมเบอร์เลน 3 วันนี้นึกมาดูบาสมา 30 กว่าปียังนึกไม่ออกเลยว่ามันมีฤดูกาลไหนที่เปิดมา 3 วัน แล้วมันเยอะขนาดนี้ความมันอะ
ถามเพื่อนๆดีกว่าค่ะคือเปิดมา3วันนี่เหมือนแบบเปิดมาสัก3เดือนแล้วนะเอมิเอนี่คืออัดแน่นจริงๆถามเพื่อนๆดีกว่าค่ะว่าตั้งแต่ชีวิตการดูบาสของเพื่อนๆมาเนี่ยดูมากี่ปีแล้วแล้วมีฤดูกาลไหนไหมที่เปิดมาแล้วมันมันขนาดนี้ค่ะ
สุดยอดอะ สุดยอดอะ
<laughs> แต่ว่าความมันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆยังอยู่กับพวกเราไปอีกนานเลยค่ะฤดูกาลนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะคะเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆมันแค่ไหนคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม
ถูก
subscribe นะคะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะเพราะ NBA คือ GD ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้สุดยอด